ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะฮะสำหรับงานวิวาห์ของพระเอกหนุ่มนะฮะเวียร์ ศุกลวัฒน์และเจ้าสาวคนสวยอย่างวิกกี้นั่นเองนะฮะซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักธุรกิจนอกวงการนั่นเองนะฮะที่กำลังจะมีงานแต่งเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ฮะ 17 กรกฎาคม 2565 นั่นเองนะฮะณโรงแรมคาเพลากรุงเทพนั่นเองหลังจากทั้งคู่ได้พากันไปจดทะเบียนสมรสอย่างชื่นมื่นไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองครับล่าสุดฝั่งว่าที่เจ้าสาวอย่างวิกกี้เองนะฮะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเองเนี่ยฮะออกอาการตื่นเต้นไม่น้อยเลยเลยฮะกับงานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เจ้าตัวก็เลยออกมาโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งนะฮะ cute ๆอีกภาพเนี่ยพร้อมกับแคปชั่นที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นแทนนั่นเองนะฮะโดยวิกกี้เนี่ยได้โพสต์ภาพของเจ้าตัวนะฮะแล้วก็เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เป็นภาพมุมสนุกๆนะครับปนกับความน่ารักในสระว่ายน้ำลงอินสตาแกรมของเธอนั่นเองครับมาพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่า Are you ready วอเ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 อนะฮะตื่นเต้นมากๆพร้อมกับคำอ้อนๆนะฮะงื้อนั่นเองนะฮะแล้วก็ขอหัวใจจากแฟนคลับทุกคนอีกด้วยเนี่ยแฮชแท็กครอบครัวคณารสแล้วก็แท็กไปที่ Instagram ของหนุ่มเวียร์แล้วก็แท็กไปที่นะฮะ Instagram ของคุณแม่ของเวียร์อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับและแน่นอนนะฮะหลังจากที่วิกกี้เองได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปเนี่ยก็มีแฟนคลับของหนุ่มเวียร์เองรวมถึงนะฮะแฟนคลับของทั้งคู่เองเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจอย่างมากมายเพื่อที่จะแสดงความยินดีกับทั้งคู่นะฮะแล้วก็งานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่างไรแล้วเนี่ยก็ต้องรอติดตามไปพร้อมๆกันนะฮะเพราะว่างานที่จัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นงาน private นะเฉพาะครอบครัวแล้วก็คนสนิทใกล้ชิดนั่นเองนะฮะไม่ได้มีการเชิญสื่อมวลชนหรืออะไรแต่อย่างใดนั่นเองนะฮะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มเวียร์ของเราแล้วกันเนี่ยแล้วก็ว่าที่เจ้าสาวอย่างวิกกี้ด้วยนะที่จะเป็นฝั่งฝาแล้วก็เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็อบอุ่นนั่นเองครับ